ค่ะก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเราพูดถึงแรงชนิดต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นแรงพยายามคือแรง F แรงตึงเชือก หรือแรงตึงคือ tension force คือตัว T นะคะ normal force คือตัว N แรงแนวฉาก แล้วก็แรงเสียดทานนะคะ จากนั้นเราก็จะพูดถึงแรงในสปริง ต่อไปเนี้ยเราจะพูดถึงการคำนวณเกี่ยวกับแรง การคำนวณเกี่ยวกับแรงที่มันกระทำต่อวัตถุ การแยกแรง การคำนวณหาแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงการคำนวณเกี่ยวกับแรง เราจะต้องเขียนแผนภาพของแรงได้ก่อน แผนภาพของแรงเนี่ยคือการเขียนแสดงแนวแรงที่กระทำต่อวัตถุให้มันอยู่ในแนวแกน x หรือให้มันอยู่ในแนวแกน y นั่นเองนะคะ นักศึกษาไปดูภาพต่อไปนี้นะคะ ดูภาพบนกระดาน ในภาพนี้ก็คือว่าวัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง วางอยู่บนพื้น จากนั้นก็มีเชือกคล้องดึงรั้งเนี่ยผ่านรอก รอกเนี่ยก็จะเบา เชือกก็จะเบามากสมมุตินะคะ เบามาก แล้วก็มีมวล เอ็ม สอง แขวนอยู่ จากนั้นครูก็จะออกแรงดึงแรงพยายาม F ของครู โดยที่ครูเนี่ยออกแรงดึงในแนวทำมุมซีต้ากับพื้น แนวแรงของครูเนี่ยทำมุมใดๆกับพื้นนะคะ แล้ววัตถุก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรง เขียนปากกาตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ให้พวกเรา อันนี้ถ้าสมมุติว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงที่ครูด้วยความเร่งเนี่ยนะคะ ตัว A ด้วยความเร่งไปตามแนวแรง เราจะมาเขียนแสดงแนวแรงทั้งหมดที่กระทำต่อระบบ ครูใช้คำว่าแสดงแนวแรงทั้งหมดที่กระทำต่อระบบ ตรงนี้ครูเรียกว่าระบบนะคะ มาที่แผ่นกระดาษอ่ะเราจะมาวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ ว่ากรณีที่วัตถุวางอยู่บนพื้นแล้วมีแรงมากระทำวัตถุจะเกิดการเคลื่อนที่วัตถุมันเกิดการเคลื่อนที่มันมีแรงอะไรที่เกิดขึ้นในระบบบ้าง อันนี้คือแรง F ของครูทำมุมธีต้ากับแนวแกน x เราจะเห็นว่าแรง F ของครูเนี่ยที่กระทำเนี่ยมันจะมีแรงหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบของแรง F ดึงให้มันไปขนานไปกับพื้นนะคะ ในขณะเดียวกันแรง F ส่วนหนึ่งก็จะพยายามดึงให้วัตถุขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้คือแรง F อันนี้คือแรง เอฟ เอ็กซ์ อันนี้คือแรง เอฟ วาย แล้วกันนะคะถ้าเรายังไม่มองส่วนอื่น ถ้าเรายังไม่มองส่วนนี้นะคะ ยังไม่มองส่วนนี้ พวกเราคิดว่าถ้าขนาดของแรง F ในแนวแกน Y มากกว่าขนาดของแรงในแนวแกน X สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมวล เอ็ม หนึ่ง ก็จะลอยขึ้น หรือว่าบริเวณผิวสัมผัสระหว่างมวล เอ็ม หนึ่ง กับพื้นก็อาจจะถูกยกขึ้น อันนี้คือแรง ในขณะที่วัตถุวางอยู่กับพื้น น้ำหนักของวัตถุจะกดลงที่พื้นคือ W ในขณะเดียวกัน normal force ก็จะกระทำต่อวัตถุในทิศทางที่ตั้งฉากนะคะครูขอเขียนตรงนี้ขึ้นไปแล้วกันนะคะ อันนี้คือ normal force เมื่อครูออกแรงดึงแล้วนะคะ ดึงให้วัตถุขนานไปกับพื้น ดึงให้วัตถุขนานไปกับพื้นนะคะ เราจะเห็นว่าแรงหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบริเวณนี้ คือแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่ ในขณะเดียวกันตรงบริเวณแนวตึงหรือแนวเชือกตรงนี้ก็จะมีแรงหนึ่งเกิดขึ้น เป็นแรงตึงเชือก ลัง วัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง เอาไว้ อันนี้คือแรง T เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าครูเขียนแยกออกมาตรงนี้นิดหนึ่งนะคะครูจะเขียนกล่องมวล เอ็ม หนึ่ง วางไว้ที่พื้นโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง W ตรงนี้กดลง โอเคนะคะ normal force พุ่งขึ้นไปข้างบนคือแรง N แรงในแนวแกน x อีกอันหนึ่งคือแรงพยายามของครูเนี่ยคือแรง เอฟ เอ็กซ์ แรงในแนวแกน y อีกอันหนึ่งที่พุ่งขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของแรงที่ครูกระทำต่อแนวแกน y อาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าแรง normal force อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของแรง F อันนี้ก็คือ เอฟ วาย ในขณะเดียวกันปั๊บก็จะมีแรง T แรงตึงเชือกรั้งมันเอาไว้ แล้วก็จะมีแรงเสียดทานรั้งต้านการเคลื่อนที่อีกนะคะ อันนี้คือแรงที่กระทำต่อวัตถุมวล เอ็ม หนึ่ง เราเขียนแสดงแนวแรงทั้งหมดได้ตามที่ครูได้แจกแจงไปเมื่อกี้ ในขณะเดียวกันถ้าพวกเรามองมวล เอ็ม สอง เอ็ม สอง เนี่ยนะคะ น้ำหนักของ เอ็ม สอง เนี่ยดึงลงมานะคะ อันนี้คือ W W ตรงนี้คือ W ของ สอง อันนี้ครูใช้คำว่า W ของ หนึ่ง แล้วกันนะคะ พวกเราจะได้ไม่สับสน ทีนี้ในแนวเชือกตรงนี้ก็จะดึงมันขึ้นไปนะคะ เป็นแรง T อันนี้ก็เป็นแรง T ขึ้นไปดึงขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้ก็แรง T มีทิศทางพุ่งขึ้นไปตามแนวแกน y ส่วนแรง T ตรงนี้มีทิศทางมาในแนวแกน x แต่มันเป็นเชือกเส้นเดียวกัน ดังนั้นขนาดของแรง T ทั้งสองแรงนี้จะมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น เอ็ม สอง มวล เอ็ม สอง เราก็จะเขียนแสดงแนวแรงทั้งหมดเป็น อันนี้เป็น W ของ สอง นะคะ แล้วก็มีแรง T พุ่งขึ้นไปข้างบนนะคะ อันนี้คือแรง T เพราะฉะนั้นเราเรียกการเขียนแสดงแนวแรงตรงนี้ว่า การเขียนแผนภาพของแรง หรือบางครั้งครูอาจจะใช้คำว่า free body diagram หรือ เอฟ บี ดี ในภาพนั้นเราพวกเราจะเห็นว่าขนาดของแรงในแนวแกน x เนี่ยนะคะ ขนาดของแรงในแนวแกน x ครูใช้คำว่า F cos theta อ่าก็อันนี้คือขนาดของแรงในแนวแกน x ส่วนแรงในแนวแกน y ก็จะเป็น F sin theta ในแนวแกน y เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าแรงในแนวแกน y ก็จะมีน้ำหนักที่กดลงไป น้ำหนักที่กดลงไป แล้วก็มี normal force มี F sin theta แรงในแนวแกน y จะมี สาม แรง แต่ถ้าสมมุติว่าวัตถุหรือมวล เอ็ม หนึ่ง ขนานไปกับพื้นก็คือไม่มีการยกขึ้น แสดงว่าผลรวมของแรงในแนวแกน y รวมกันแล้วเป็นศูนย์ แต่ถ้าเมื่อไหร่แรงสองแรงนี้รวมกันมีค่ามากกว่า W สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือกล่องมันจะลอยขึ้นนะคะ กล่องมันจะถูกยกขึ้น ทีนี้ตามที่ครูเขียนเมื่อกี้ครูบอกว่าพอครูออกแรงปั๊บวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง แสดงให้เห็นว่าแรงในแนวแกน x เนี่ยถึงแม้ว่าในภาพมันจะมีอยู่สามแรงนะคะ มีอยู่สามแรง มีแรงต้านสองแรง อันนี้คือแรง T อันนี้คือแรงเสียดทาน F สีแดงตรงนี้นะคะครูขออภัยครูเขียนไม่หมด แต่กันนั้นแล้วก็ตามนะคะ ผลรวมของแรงในแนวแกน x ด้านที่เป็นลบ สองแรงนี้รวมกันก็ยังมีค่าน้อยกว่าแรง F cos ซีตาหรือแรงในแนวแกน x ด้านที่เป็นบวกนั่นเอง ถ้าแรงสองแรงนี้ รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ F cos ซีตาวัตถุจะเคลื่อนที่ไหมคะ อ่าวัตถุจะไม่เกิดการเคลื่อนที่ มันจะเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อแรงในแนวแกน x ด้านที่เป็นบวกมีค่ามากกว่าแรงสองแรงนั่นเอง นะคะ ในขณะเดียวกันเรามองที่วัตถุมวล เอ็ม สอง นะคะ เมื่อกล่องเกิดการเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงตรงนี้ดูขนาดของแรง T กับแรง W นักศึกษาคิดว่าแรงใดมากกว่าแรงใด โอเค แรง T จะมากกว่าแรง W จะมากกว่าน้ำหนักของวัตถุที่รั้งเอาไว้ ทีนี้เรามาดูการคำนวณหาแรงในปวสนี้เราจะมาเน้นการคำนวณหาแรงลัพธ์ด้วยวิธีการแยกแรง แยกแรงตามแนวแกน x ตามแนวแกน y มันก็จะมีหลายตัวอย่างด้วยกัน อย่างตัวอย่างแรกก็คือ วัตถุวางอยู่บนพื้นราบไปกับแนวแกน x นี้ครูออกแรงกระทำ เอฟ หนึ่ง กระทำแล้วก็ขนาดของแรงเนี้ยทำมุมซีตากับแนวแกน x เพราะฉะนั้นแรง F มันจะถูกแยกออกเป็นสองแรงย่อย คือแรงในแนวแกน x แล้วก็แรงในแนวแกน y ค่ะแรงในแนวแกน x ครูใช้สัญลักษณ์เป็น F ห้อยด้วย x แล้วก็ I รูปตรงนี้คือทิศทางแสดงทิศทางคือ unit vector นั่นเองนะคะ ส่วน fy ก็จะเป็น j รูปขนาดของแรงในแนวแกน x คำนวณได้จากสมการ fx มีค่าเท่ากับ f คูณด้วย cos theta ส่วน fy มีค่าเท่ากับ f sin theta theta ตรงนี้คือมุมที่แนวแรงนั้นกระทำต่อวัตถุ ภาพถัดไป ภาพถัดไปก็คือวัตถุวางอยู่บนพื้นเอียงนะคะ วัตถุวางอยู่บนพื้นเอียงเอียง พื้นเอียงทำมุมซีตาพื้นเอียงทำมุมซีตาในขณะเดียวกันก็มีเชือกเนี่ยมีแรงแรงหนึ่งเนี่ยฉุดเอาไว้ข้างบน เราจะมาเขียน free body diagram ของแรงแรงตัวนี้ก่อนนะคะ เราลองมาเขียนตัวแรกก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเขียน free body ของแรงได้เป็นยังไงนะคะ อันนี้คือพื้นเอียง วัตถุวางอยู่บนพื้นเอียง เอียงทำมุมซีตาแล้วก็มีวัตถุวางอยู่ วัตถุมวล m วางอยู่ เราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าน้ำหนักของมวล m เนี่ยมันจะพุ่งลงมาลงมาข้างล่าง อันนี้คือ W W ซึ่งมีค่าเท่ากับ m คูณด้วย g ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำหนักบางส่วนของมวล m เนี่ยนะคะจะกดลงที่พื้น กดลงที่พื้น มุมนี้คือมุมซีตาขนาดของมุมตรงนี้ก็จะมีขนาดเป็นซีตาแรงที่กดลงกับพื้นมีขนาดเท่ากับองค์ประกอบของแรงที่อยู่ใกล้มุม มีขนาดเท่ากับ mg คูณด้วย cos ซีตาขณะเดียวกันส่วนหนึ่งของน้ำหนักมันจะทำให้วัตถุมันถลายลงมาตามพื้นเอียง ขนาดของแรงที่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนักตรงนี้ มีขนาดเท่ากับ mg คูณด้วย sin ซีตาก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันมีแรงฉุดรั้งเอาไว้ ครูออกแรงฉุดมีแรงฉุดแรง F ฉุดเอาไว้ โดยที่แรงตรงนั้นเนี่ยมันทำมุมซีตาแนวแกน x อันนี้คือมุมซีตาค่ะ อันนี้ก็คือพื้นเอียง เพราะฉะนั้นแรงในแนวแกน x ที่ฉุดวัตถุไม่ให้มันถลายลง จึงมีขนาดเป็น fx ซึ่งมีขนาดเท่ากับ F คูณด้วย cos theta แล้วก็จะมีแรงหนึ่งที่ดึงมันขึ้นไปข้างบน นี้คือ F Y มีขนาดเท่ากับ F คูณด้วย sin theta ขออภัยที่มันทับกัน เราจะเห็นว่าน้ำหนักของมวลวัตถุที่มันกดลงบนพื้นเอียง มันมีขนาดเท่ากับ mg คูณด้วย cos theta ครูถามพวกเราว่าครูถามพวกเราว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุในระบบนี้ เราเขียน free body diagram ของแรงครบแล้วหรือยังคะยังไม่ครบยังขาดอีกก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่เป็นแรงระหว่างผิวสัมผัส กรณีที่มันวางนิ่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแรง F S ในขณะเดียวกันตรงนี้ก็จะมีพอมีน้ำหนักกดลงปั๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอันหนึงก็คือแรงระหว่างผิวสัมผัส แรงแนวฉากนะคะทิศทางตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัส มันก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบน นี้คือแสดงแนวแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบกรณีที่วัตถุวางอยู่บนพื้นเอียง มาดูโจทย์ตัวอย่างข้อนี้คำนวณหาแรงคำนวณหาแรงเขาบอกว่าลังไม้มวล ยี่สิบ กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นเอียง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยดึงเชือกเส้นนี้ดึงระหว่างถูกกับผนังอันนี้คือผนังด้านข้างตึงเอาไว้ค่ะพื้นเอียงเอียง สามสิบ องศามวลตรงนี้ ยี่สิบ กิโลกรัมบอกว่าถ้าสมมติว่าพื้นไม่มีแรงเสียดทานพื้นไม่มีแรงเสียดทานแสดงว่าไม่มีแรง เอฟ เอส ฉะนั้นก็ไม่ต้องนำแรงเสียดทานมาคำนวณ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะต้องมีแรงเสียดทานเสมอ แต่ว่าเพื่อลดความยุ่งยากของพวกเราอันนี้คือโจทย์ฝึกหัด เพราะฉะนั้นโจทย์ก็เลยบอกว่าถ้าพื้นไม่มีความเสียดทาน คำนวณแรงตึงในเส้นเชือก และแรงในแนวฉากที่กระทำลังไม้เรามาดูวิธีการคำนวณอ่าอันนี้คือผนังคือผนัง แล้วก็จะมีกล่องมีพื้นเอียง พื้นเอียง สามสิบ องศากล่องมวล ยี่สิบ กิโลกรัม ยี่สิบ กิโลกรัม แล้วก็มีเชือกเส้นหนึ่งเนี่ยแขวนอยู่นะคะเขาบอกว่าพื้นไม่มีแรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน free body diagram ได้อย่างรวดเร็วว่ามีแรงตึงเชือกคือแรง T นี้นะนะคะ มี W นะ มี normal force เออมีน้ำหนักที่กดลงกับพื้นคือ mg คูณด้วย cos theta นะ ขณะเดียวกันมีน้ำหนักส่วนหนึ่งที่ดึงลงคือ mg sin theta คือพุ่งขึ้นไปข้างบนคือ normal force ครูขอใช้แรงแรงตึงเชือกตรงนี้ครูครูเขียนผิดนะคะ เป็นแรง T แล้วกันโจทย์ข้อแรกเขาบอกว่าจงคำนวณแรงตึงเชือกวัตถุไม่ไถลลงวัตถุไม่ไถลลงแสดงว่าแรงที่กระทำในแนวแกนเนี้ยรวมกันแล้วเป็นศูนย์ดังนั้นครูก็ได้เขียนสมการมาเป็นรวมของซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ คือผลรวมของแรงในแนวแกน x มีค่าเท่ากับศูนย์ในแนวแกน x ก็จะมีแรง T ในแนวแกน x ด้านที่เป็นบวก อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y นี่คือแกน y อันนี้คือแกน x จุดตัดตรงนี้จุดตัดกึ่งกลางระหว่างมวลตรงนี้ x ด้านที่เป็นบวก อันนี้ก็จะเป็น x ด้านที่เป็นลบ y ด้านที่เป็นลบ y ด้านที่เป็นบวก เพราะฉะนั้น t จะอยู่ในแนวแกนด้านที่เป็นบวกลบด้วย mg ไซน์ซีตามีค่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าแรง T มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ด้วยไซน์ซีตาฉะนั้นก็คือมวลโจทย์กำหนดให้ก็คือมวล ยี่สิบ กิโลกรัมกำหนดให้มวล ยี่สิบ กิโลกรัมคูณด้วย จุดแปด ด้วยไซน์ซีตาซีตาก็คือมุม สามสิบ องศา มีขนาดเท่ากับคูณด้วยไซน์สามสิบ สามสิบ ห้าสิบแปด กิโลกรัม อันนี้คือขนาดของแรง T นะคะคือขนาดของแรง T โจทย์ข้อที่สองเขาบอกว่า ให้หาแรงแนวฉาก เราจะเห็นว่าในเมื่อมันสมดุลแสดงว่าผลรวมของแรงในแนวแกน y มันมีค่าเท่ากับศูนย์แรงในแนวฉากคือ normal force เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็น sigma fy มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma fy ก็จะมี normal force คือแรง N ลบด้วย mg คูณด้วย cos theta มีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น normal force มีค่าเท่ากับ normal force มีค่าเท่ากับ mg คูณด้วย cos theta m ก็คือมวลก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย g ก็คือ เก้าจุดแปด คูณด้วย cos สามสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ normal force มีค่าเท่ากับ หนึ่งหกเก้าจุดเจ็ดสี่ นิวตันนะคะ นิวตันหรือ กิโลกรัม คูณด้วยเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการคำนวณของ โจทย์ข้อนี้ ค่ะตัวอย่างเพิ่มเติมพวกเราก็สามารถดูได้จากเอกสารประกอบการสอนของครูนะคะ หรือ ไป หาองค์ความรู้ใน เรื่องนี้ได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปได้นะคะ ครูก็ขอจบจบ การบรรยายเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ